ว่าจะ
น้องกบ
คุยกับพ่อกับแม่อยู่ว่าจะปลูกทางโน้นให้หมดเลยเลิศ
พี่ไทยบ่อนี้ บุ้ย ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ลูกสาว ถ้าลูกสาวย่างบัดนี้มันอยากแม่แล้ว
สวัสดีน้องกบ
เดินดูเลยลูก
ฟาร์มกบติ๊ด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 
อุ้ยน้องชอบไหมคะ อุ้ย
พี่เนดูสิมันมันเกาะกันกับแม่มันเนี่ยเนี่ยเห็นไหมนี่
แมทโทรศัพท์ก็หมดเนาะ
นี่อุ้ยพี่ไทยเลี้ยงแหน่ด้วยเหรอ
ใช่ เอาไว้ให้กบ
อืม
โอ้ยดูสิ
โมเมนต์พากันจ่องสิกินแหน่แบบนี้
โอ้ น้องกบทำตาแป๋ว พี่ไทยมีกี่บ่อแล้วฝั่งนู้นอะไรอ่ะ
กบหมดเลย
ทุกบ่อเลยบ่อ
ใช่
แล้วเราจะเดินไปยังไง
ไปดูตรงนู้นก็ได้
เราจะเดินไปยังไงนะคะ ทุกคนน้องกบแบบเยอะมาก อันนี้ อันนี้ฟาร์มกบอยู่ที่ไหนนะคะ คุณครู
อยู่อำนาจค่ะ
อยู่อำนาจเจริญนะคะโอเคค่ะ
อำเภอกิ่งสะพานค่ะ
อันนี้เป็นไซส์แบบมินิ
ใช่
ไซส์เล็ก
กำลังจะโตแล้ว
อ๋อกำลังจะโตแล้ว
ใช่ หรืออันนี้คือล่าสุดละ
อ่าฮะ โอ้ยโอ้ย อันนี้เป็นไซส์พร้อมขายนะคะ ทุกคนค่ะ
ตัวเล็กๆก็คือ
ไซส์แบบพร้อมขายเลย
อันนี้เป็นตัวผู้มันจะไม่ค่อยโต
ตัว ตัวตะปูตะปีนะคะ ทุกคนตัว
แต่ถ้าอันนี้อันนี้จะเป็นตัวเมีย
อ๋อเอารู้ได้ไงมันเป็นตัวเมียตัวผู้
มันตัวใหญ่ แล้วก็ตัวผู้มันจะมีกล่องเสียง
อ๋อ
อยู่ตรงเนี้ยเสียงมันจะเป็นดำ
อ๋อจ้าผู้เชี่ยวชาญด้านกบ ว้าแต่ละ
ๆนี่อันอันนี้เป็นรุ่นรุ่นสองอยากมาเลย
ปึ๊บ
นี่
ป๊าดบุ๊บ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 
ใช่
ป๊าด
อุ้ยบ้าโอ้ฉันต้องจับให้แกแล้ว เบลนี่
ค่ะอู้
มันตัวใหญ่
เยอะมากพี่ไทย
อืม
หน่องคืออันซ่อนแถวเคยคืออันซ่อนแถว
ระวังนะลูก
ก็เป็น
ในวันนี้พี่เจเนพาพี่เจเนมาดูกบนะคะ
ชี้ไปลูกชี้ไป เย
อ่านู่น
้ นกเตอหน่อยโอ้ย
น่ารักมากเลย
นี่ก็นี่นี่เห็นไหมจะตายแล้วนี่
ใส่ผักกะแย่งเนาะ
อันนี้คือมันกำลังจะตายแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้มันไม่ปกตินะนี่
โอ้ยเอาไปให้แม่เลยค่ะ
มันท้องบวม
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อ หนูนึกว่ามัน
มันจะตายละ
อ๋อมันจะตาย
กินอาหารเยอะ
ไม่กินอาหารเยอะจะเป็นแบบ
แล้ว
เอ่อเนี่ยพวกอดปวดเอ็ดเป็ด
เออ เลี้ยงเยอะมันก็มีประสบการณ์เนาะ
อ๋อ
เอาอันนี้แม่บ่มี
นี่ไงนี่ไง ดูดูเด้อ
ยืนด้วยตัวเองไม่ได้นะนี่
มาแล้วมาแล้วนี่พี่พวกพี่มาละถ้าเฮาย้อนลงจังสิโดดได้บัด
ไหน
เออ
เห็นไหม
อะ
เออเอา
ทำไมมันทำไมมันโดดขึ้นมาแบบนี้
เออ
มันดุมันเป็นสัตว์ดุ
อุ้ยกบนี่เหรอคะ
เหรอ
ใช่นี่เห็นไหมมันคิดว่าเป็นอาหารไง
ดู เอา
โอ้โอ้
เอาบ่แม่เอาเอาเอา
โอ้คือห่าวแท้
โอ้
เอา
เจ็บอยู่เด้อัน
บ่แม่นอีแขหน่อยเหมือนนี่
เลือดออกอยู่
กลายพันธุ์
โอ้เอา เอา
อีแขหน่อยกลายพันธุ์
เอา โอ้
อุ้ยลูกค้ามันมีสีนั้นด้วยมันมีสีเอ็นฟ้า
มีสีเขียวด้วย